ทำตุ๊กตาแสนเก่าให้กลายเป็นคนรวย ทาหน้าให้ดูหล่อ จากนั้นก็ติดฐานวิกแล้วก็ทาด้วยสีอะคริลิก ทำผมให้ดูหล่อไปเลย ว้าว ดูดีจัง จากนั้นก็ตัดชุดสีทองจากผ้าสีทอง กางเกงที่ทำมาจากผ้าสีทอง glitter แบบนี้ดูดีมากเลย จากนั้นก็ทำรองเท้าสีทองจากโฟมกากเพชร รองเท้าเนี่ยคู่ละสามแสนเลยนะ แล้วก็ใส่อ c เซสซอรี่ ใส่ทองเข้าไปอีก เอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย ขอเช็คโซเชียลมีเดียก่อนว่าใครพูดถึงเราบ้างอะเที่ยงแล้วทำไมยังอยู่บนเตียงอยู่เลยจ๊ะ ได้เวลาตื่นแล้วนะแม่
Hey!
แต่ผมไม่มีเสื้อผ้าจะใส่นะสิ แล้วเสื้อผ้าที่สั่งตัดจากดีไซเนอร์เมื่ออาทิตย์ก่อนล่ะ เสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยก็เป็นคอลเลกชันรุ่นล่าสุดเลยนะ ไม่อะผมไม่อยากใส่ แล้วกิโมโนวินเทจล่ะจ๊ะ เราจะได้ดูเหมือนจักรพรรดิยังไงล่ะ แล้วไงล่ะแม่
Mm-hmm.
มันเก่าแล้วนี่นะ งั้นเสื้อสีทองดีไหมจ๊ะ สีทองน่ะรวยนะ ใช่ไหมโอเคครับแม่ แต่ว่าผมไม่มีรองเท้าใส่เลย ดูรองเท้าแตะนี้สิจ๊ะ มันทำมาจากทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังเป็น handmade อีกด้วยนะอ๋อใช่ แจ๋วเลย งั้นไปกินข้าวเช้ากันดีกว่านะ นำแผ่นโฟมหนามา แล้วก็แผ่นโฟมที่มีลายแบบนี้ จากนั้นก็ตัดเป็นเขียง
Wow.
ทีนี้เราจะทำบุสเกต้าออกมาจากดินเบาเลย ทาด้วยสีช็อก แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป บูสเกต้ากับคาเวียร์ได้แล้วล่ะ ตอนเช้าของคนรวยๆก็ต้องมาพร้อมกับ breakfast สุดหรู พวกเขาน่ะมีเชฟส่วนตัว ลูกรักทำไมไม่กินอะไรเลยเลยจ๊ะ
Hmm.
คือของพวกนี้มันน่าเบื่อจังเลยครัวซองสตรอเบอรี่น่ะอร่อยนะ ลองชิมดูสิ ไม่อยากกินน่าเบื่อ แล้วอยากจะกินอะไรล่ะ
Huh?
มาทำอะไรที่มันแปลกดีกว่านะ อย่างเช่นเออคาเวียร์ไง ขอคาเวียร์หน่อย บูสเกต้าคาเวียร์มาเสิร์ฟแล้วค่ะนายท่าน
Uh-huh.
เอ้ยคาเวียร์เนี่ยสีแปลกจังเลย อันนี้ก็สีเหมือนทองเลย ลูกพูดอะไรนะ คาเวียร์สีทองไปอย่างนั้นเหรอ พอกันทีพ่อไม่อยากจะฟังเรื่องไร้สาระแบบนี้อีกแล้ว พวกเราน่ะดูแลแกเป็นอย่างดี ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้แกกลายเป็นคุณหนูเสียคนแบบนี้อีกโธ่พ่อด่าแบบเนี้ยผมก็หงุดหงิดพอดีนะสิ ซูซี่ช่วยฉันด้วยนะ ฉันไม่อยากให้เด็กเนี่ยเสียคนไปมากกว่านี้ ยังไงเธอช่วยพาเขาไปเรียนรู้ชีวิตที่หมู่บ้านของเธอหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไง
Uh-huh.
อ๋อได้เลยค่ะ
Okay.
เราจะทำสาวจนของเราจากตุ๊กตานี้ ลบหน้าหน่อย จากนั้นก็ตัดเสื้อผ้าจากผ้าเดนิมแล้วก็ผ้าสีแดง ทำเสื้อเลย แล้วก็ใส่เอี้ยมหน่อย จากนั้นก็ปิดส่วนที่มันขาดด้วยผ้าแบบนี้ แล้วก็ทำผมของเธอจากเชือกป่าน ใส่กระดุม และบันของเธอก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้ โจซี่รอแม่ของเธอกลับมาบ้านเออจะอ่านหนังสืออะไรดีนะ สิ่งมีค่าที่เรามีก็คือหนังสือเนี่ยแหละ แม่น่ะชอบอ่านหนังสือให้ฉันฟังอยู่เรื่อยเลย ลูกรักจ๋าแม่มาแล้ว ขอโทษนะที่มาช้า แต่ว่าแม่เอาของกินมาให้จ้ะ นี่ไงจ้าครัวซอง ขอบคุณค่ะแม่ อร่อยจังเลยวันนี้ทำอะไรบ้างจ๊ะ น่าเบื่อหรือเปล่า คุณแม่อย่าพูดแบบนั้นสิคะ หนูน่าทำเซอร์ไพรส์ให้แม่ด้วยนะ ดูสิ หนูขึ้นเขาไปเก็บดอกไม้เพื่อทำช่อดอกไม้อะสวยจังเลยจ้ะ กลิ่นก็เหมือนป่าไม้จริงๆอะแม่ทำงานไปคิดถึงหนูไปนะ เจ้าชายและเจ้าหญิงก็มีชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข จบแล้วจ้ะ อ่านนิทานมาหลายเรื่องแล้วนะ จนในที่สุดโจซี่ก็เผลอหลับไป ฝันดีนะจ้าลูกรักของแม่ ตัดฝาพลาสติก แล้วก็ติดส่วนนี้ของช้อนเลย ตัดส่วนเกินออก แล้วก็ระบายสีเงิน ทำไข่จากดินเบาแล้วก็ลูกบอลโฟม อ้าหอมจังเลยนะไข่ทอดเนี่ย เดี๋ยวอาหารเช้าก็จะได้แล้วนะจ๊ะ เอ้ยหิวจังเลยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ กินให้อร่อยนะ เดี๋ยวแม่จะออกไปทำงานข้างนอกแล้วล่ะ แม่จะได้ซื้อรองเท้าใหม่ให้หนูไง แล้วเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะโจซี่ อืม อร่อยจังเลย แม่เนี่ยทำอาหารได้อร่อยมาก ทำว่าวจากไม้จิ้มฟัน สีทองแบบนี้ดูสวยขึ้นเยอะ จากนั้นก็ติดส่วนประกอบเข้าไป แล้วใส่ริบบิ้นสีทองเลย จากนั้นก็ติดลวด ได้เวลาบินแล้วล่ะ ออร์นี่คนรวยกำลังจะเล่นว่าวอยู่ ว้าววันนี้ลมแรงจริงๆเลยย่าโอ้ยเจ็บจังเลยมันหายไปไหนแล้วเฮ้ยฉันต้องไปเอาคืนนะ มันอยู่ไหนกันนะเออเออเอาอยู่ข้างบนนั่นเหรอโถ่ย แต่ว่าออร์นี่ไม่ได้อยู่คนเดียวในป่าลึกไงมาทำอะไรที่นี่ ก็ว่าวฉันอยู่ข้างบนนะสิเดี๋ยวฉันช่วยเองช่วยยกฉันหน่อยนะเออนี่เธอไม่มีรองเท้าใส่เหรอ ได้แล้วไม่เห็นจะยากเลย ขอบใจนะเออนี่ถามหน่อยทำไมไม่ใส่รองเท้าก็ฉันไม่ค่อยมีเงินซื้อนะเอองั้นงั้นเธอก็เอารองเท้าฉันไปใส่สิฉันไม่เยอะเลยแน่ใจเหรอขอบใจนะว้าวมันนุ่มจังเลยขอบใจที่ช่วยฉันฉันก็อยากจะช่วยเธอ ตัดตะเกียบแล้วก็เหลา จากนั้นก็เอากระป๋องน้ำอัดลมมาตัดเลย ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะเดี๋ยวมันจะบาดมือเอาจากนั้นก็ทำให้เป็นรูปจอบแล้วก็ใส่เข้าไปในไม้จากนั้นก็ทาสี จากนั้นก็พันด้วยเชือกเลย แล้วก็ทำเครื่องมืออันที่สองคลาด และอุปกรณ์ทำสวนกำลังรอผู้ใช้งานอยู่ และอันเนี้ยเป็นสวนของเราตอนนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะผักผลไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเออให้ฉันช่วยเธอได้มะฉันอยากจะรู้ว่าต้องทำไง ได้สิใส่ผักลงไปในตะกร้าเลย จากนั้นก็ต้องพรวนดิน
อือหือ
นายเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะ อ๋อไม่รู้มาก่อนว่าผักกาดจะใหญ่ขนาดเนี้ย ตัดกระดาษโฟมสติกเกอร์กากเพชรแบบนี้แล้วก็ติดลงไปที่หลอด ตัดส่วนเกินออกแล้วติดอีกชั้นของกระดาษโฟม แล้วก็ติดอีกชิ้นให้เป็นกล้องส่องทางไกลใส่เลนส์เพชรซะหน่อยจะได้มองเห็นไกลไง
อะฮะ
แล้วก็ติดเชือกเลยเอาไว้ห้อยที่คอได้ไง เอออันนี้น่าจะได้อะ ใช่ถูกแล้วนายนี่เก่งจัง เราทำงานหนักทีนี้เราก็มากินผลไม้แสนอร่อยกันนะ
อืม
ไหนขอดูอานี่เป็นยังไงบ้างนะ ดีเลยเป็นได้เร็วกว่าที่ฉันคาดเอาไว้อีกนะเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านแบบนี้ดีต่อเขามากๆเลย ตัดตะเกียบออก จากนั้นก็ติดกาวร้อนด้วยไม้ไอติมแล้วก็ตัดส่วนเกินออกเหลาไม่ให้แหลม จากนั้นก็พันด้วยผ้า แล้วก็ถังที่เต็มไปด้วยน้ำยาถูพื้นพร้อมแล้วทุกอย่างจะต้องสะอาดแน่นอน ฉันอยู่ที่นี่ทำตัวตามสบายเลยนะ
อือหือ
เออห้องเก็บของของฉันยังใหญ่กว่าบ้านของเธออีกอะใช่แต่ถึงยังไงที่นี่ก็เป็นบ้านของฉันนะนะเออเออสวยแล้วทำไงดีเท้าฉันเปื้อนนะสิเออบ้านเธอเลอะเต็มไปหมดเลยฉันควรทำไงดีไม่เป็นไรเออนี่เดี๋ยวมาช่วยกันทำความสะอาดนะเออทำไงอ่ะก็แค่จุ่มไม้ถูพื้นลงไปแล้วก็ถูไง
อือหือ
เธอทำความสะอาดบ้านเองเหรอใช่นะสิไม่เห็นจะยากเลย คือฉันขอลองบ้างได้มะ <laughs> สนุกดี เฮ้ยฉันถูพื้นเองแล้ว เฮ้ยเหนื่อยจังเลยแต่รู้สึกดีเป็นบ้า ทำกล่องกระดาษแบบนี้จากส่วนที่เราปิ้น แล้วก็ติดโลโก้ลาลาชอนใส่รองเท้าบูทแล้วก็ตามด้วยกระดาษ ห่อกล่องแล้วผูกโบให้สวยงามใครจะเป็นผู้โชคดีได้กล่องนี้กันนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ฉันชอบมากที่สุดเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับซินเดอเรลล่านะ ไงจ้าเด็กๆดูซิว่าใครมา ไงลูกพ่อมาตรวจดูความเรียบร้อยแกน่ะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะทีนี้แกก็จะได้เข้าใจแล้วใช่ไหม พ่อผมคิดถึงพ่อจังเลยพวกเราเนี่ยภูมิใจในตัวลูกจ้ะ พ่อครับผมเจอเพื่อนแท้แล้ว ขอบคุณทุกอย่างที่คุณทำเพื่อลูกของเรานะ อันนี้ของขวัญแทนคำขอบคุณของพวกเรานะ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าชีวิตไม่ใช่การมีเงินแล้วก็ใช้ของแพง ความสัมพันธ์มิตรภาพแล้วก็ความเคารพสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดฮะบูธใหม่แบบนี้เท้าฉันก็จะไม่เย็นอีกแล้วนะสิแล้วชุดนี้ก็สวยจังเลยเหมือนซินเดอเรลล่าเลยสักวันหนึ่งฉันเชื่อความฝันจะกลายเป็นจริง <laughs>